มันเป็นกลิ่นของแอสโมเดส ไม่ช้าเจ้าจะมีขนที่สวยงาม ท่านรองกัปตันฮะ ดูเหมือนพลังปีศาจจะกระจายออกไป สิ่งนั้นน่าจะยังอยู่แถวๆนี้
รองกัปตันสายฝนสีดำ กาแลนลอยส์
มาออกไปดูข้างนอกกันดีกว่านะ ทำไมถึงรู้สึกว่าที่นี่ลางไม่ค่อยดีเลยฮะ รองกัปตัน คราวนี้เราจะไปล่าปีศาจระดับสูงใช่ไหมฮะ พวกเราไม่รู้รายละเอียดมากนัก แต่เป็นที่รู้กันว่ามีการปลอมตัวเป็นมนุษย์ เพื่อเข้าใกล้เหยื่อ ศพของเหยื่อนั้นมีร่องรอยการถูกของแข็งทิ่มแทง มีบาดแผลที่ปากและจมูก อวัยวะภายในและกระดูกหายไปหมดเลย เหลือแค่เพียงผิวหนัง แค่ผิวหนังเท่านั้นเหรอฮะ น้องกัปตันมีอะไรเหรอฮะ สิ่งนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะ ท่านฮะ ผมเป็นผู้ชายที่โตแล้ว รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เออนั่นอะไรนะฮะ ดูเหมือนว่าเราจะพบมันแล้วล่ะ มัน มันสามารถบินได้ฮะ เรายังตามหลังอยู่หนึ่งก้าว ท่านเก่งมากเลยฮะ ท่านจัดการมันได้ในครั้งเดียว นิว ให้ทีมหกจัดการเรื่องนี้ แล้วนายก็พร้อมที่จะไปได้ ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ ท่านรองกัปตัน ผมจะอัปเดตบันทึกภารกิจเมื่อกลับมา และจะส่งมอบแกนปีศาจให้แผนกวิจัยในวันรุ่งขึ้นฮะ ท่านดูไม่สบายใจนะฮะ ทุกอย่างโอเคไหม ฉันสบายดี ฉันมีธุระต้องจัดการ ดังนั้นขอตัวก่อนนะ ไม่ต้องกังวลไปฮะท่าน ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีใครอยู่ชั้นบนสุด โอ้พระเจ้า หัวใจของฉันปวดร้าวเหลือเกิน และช่วงนี้อาการก็ยิ่งหนักขึ้นด้วย ผมพบคุณแล้ว ที่นี่คือที่ไหนกันนะ คุณตื่นแล้วงั้นเหรอ ถ้าไม่ต้องการคำตอบ ผมคงจะฆ่าคุณไปแล้ว แทนที่จะรอให้คุณตื่นขึ้นมา ทำไมคุณถึงมีกลิ่นเหมือนแอสโมเดียสล่ะ ผู้ชายคนนี้คือใครกัน กลิ่นนี้เปรียบเสมือนยาปลุกอารมณ์ล็อกสำหรับปีศาจที่ดึงดูดเหล่าผู้แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไอ้โรคจิตคนนี้พูดเรื่องอะไรกันนะ ไม่คุยกันหน่อยเหรอฮะ ป้ายนี่ คุณเป็นสมาชิกของฝนสีดำใช่หรือไม่ นาฬิกาพกพานี่ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์จริงๆ วางสิ่งนั้นลงไปนะ นายอยากรู้อะไร กลิ่นของนายมาจากไหน ฉันประสบอุบัติเหตุตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก และแอสโมเดียสได้ครอบครองหัวใจของฉัน นายจะพิสูจน์มันได้ยังไง ฉันมีเครื่องหมายของฉันติดตัวมา เครื่องหมายอยู่บนหลังของฉัน น่าสนใจ ผมเห็นปีศาจอ่อนแอซ่อนตัวอยู่ภายในภาชนะมนุษย์ที่น่าทึ่งรอเวลาที่จะฟื้นคืนชีพ ตำนานเล่าว่าเครื่องหมายสีชมพูเข้มนี่ จะค่อยๆบานขึ้นตามกาลเวลา เมื่อเครื่องหมายขยายมาบรรจบกันยังตำแหน่งหัวใจของคุณ มันจะทำเครื่องหมายความตายของคุณ ฉันรู้เรื่องนั้นแล้ว เมื่อเครื่องหมายเข้าสู่ช่วงบาน เจ้าของร่างเหลือเวลาอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปี ดูเหมือนว่าวันของคุณจะหมดลงแล้วนะ ผมขอจองหัวใจของคุณเอาไว้ เมื่อคุณใกล้ตาย ผมจะเก็บมันไว้ เพื่อที่วิญญาณของคุณจะได้ไม่ตกอยู่ในมือของปีศาจ กลิ่นของแอสโมเดียสรุนแรงเกินไปนะ คุณกำลังทำอะไรนะ ผมมอบสร้อยคอให้กับคุณเพื่อเป็นที่เก็บหัวใจของคุณ คุณเรียกสิ่งนี้ว่าสร้อยคอจริงๆเหรอ การออกแบบอาจจะดูแปลกไปสักหน่อยแต่สามารถระงับกลิ่นของคุณได้ และปกป้องหัวใจอันหายากของคุณจากสายตาอันสอดส่องของผู้แอบอ้างคนอื่นๆและผมจะเก็บนาฬิกาอันมีค่าของคุณให้ปลอดภัยในตอนนี้ ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าหญิงนิทรา เราจะพบกันอีกครั้งอีกไม่นานเกินรอ เหตุการณ์ในตอนค่ำวันนั้นน่าสับสนมาก เมื่อฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้งฉันพบว่าตัวเองนอนอยู่ในป่าด้านนอกปราสาทมาริสเบิร์ก เขาเป็นใครกันแน่ กาแลน ครับกัปตันช่วงนี้นายเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เคยเห็นนายตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน
กัปตันฝนดำโรดอริกฮอก
ไม่มีอะไรต้องกังวลครับเพียงแต่ว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ไปกับฉันที่คานัส มีภารกิจใหม่เหรอครับไม่หรอกฉันจะต้องไปพบคนที่น่าลำบากใจคนหนึ่งนะ การทรมานงั้นเหรอ ชายคนนี้เดินทางไปทั่วเพื่อล่าปีศาจแม้ว่าการกระทำของเขาจะยุติธรรมแต่เขากลับดูเหมือนจะมีความสุขกับการทรมานและการกระทำของเขามันก็เกินเลยไปมากเป้าหมายทั้งหมดคือปีศาจระดับสูงที่ครอบครองร่างกายมนุษย์โดยมีหัวใจที่ถูกถอดออกไปจนหมด แม้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เขาหยุดกระทันหันเพราะว่าเหตุผลบางประการแต่ในฐานะสมาชิกฝนสีดำเราไม่อาจยอมให้เกิดการแก้แค้นเช่นนี้ได้ เขาคือใครเหรอครับ ดยุคฮาเซล สวัสดีตอนเย็นครับท่านสุภาพบุรุษ ท่านคือฮอกและคุณน้อยใช่ไหมครับพวกเราเองครับ ท่านดยุคกำลังรอคอยท่านทั้งสองคนอยู่โปรดติดตามผมมานะครับ เป็นไปได้ยังไงที่จะมีสถานที่สูงส่งในสถานที่ห่างไกลและรกร้างเช่นนี้บนชายแดนของเซนต์ยาริส ที่ไปทางเดินนี้คือห้องทำงานของท่านดยุคโปรดพักสักครู่ท่านดยุคจะมาถึงเร็วๆนี้ขอรับ อะไรกันนะ ท่านสุภาพบุรุษครับ ผมสามารถอยู่ชื่นชมทางเดินอันสง่างามของท่านเดยุกได้หรือไม่ครับ กรุณาไปต่อเลยครับคุณฮอก เราไปเข้าห้องศึกษากันเถิดครับ เขาเริ่มสนใจงานประติมากรรมเมื่อไหร่กัน หากฉันไม่ได้เข้าใจผิด นี่คือนาฬิกาพกพาของฉัน กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ คนที่ล่อลวงฉันในวันนั้นคือ อยู่ในปราสาทแห่งนี้ เราเจอกันอีกแล้วนะ รองกัปตันของฝนดำ เช่นเดียวกับเหยื่อของฉัน นายคือคนที่ลักพาตัวฉันในวันนั้นใช่ไหม รองกัปตันทีมฝนดำนี่คมจริงๆ